ครับวันนี้เราจะมาเล่าค่าวหงส์หินกันต่อนะครับ <laughs> ก็ได้ไปอยู่ อัน บทที่สี่เนี่ยได้ไปหกตอนแล้วนะครับ แต่ว่าตอนที่หกวันนี้จะเป็นตอนที่เจ็ดแล้วนะครับมาอืม ไอ้ความเดิมมันก็มีอยู่ว่านะครับเออ ไอ้ไอ้ บทเนี่ย อันกำมารน้อยนะเออ เปิ้นฮู้แล้วว่าอายุสิบหกแล้วนะครับ <laughs> พระอินตาก็ส่งมาให้ละ <laughs> ส่งลงมา หาแม่แล้วเปิ้นเสกหงหินเอาเสกหินเป็นหงหินมาเฮ้อแล้วนะก็มามาส่ง มีดาบสลีกันไปมาหาแม่แล้วเพื่อมาหาแม่นะครับ <laughs> ไอตอนที่แล้วก็ โอ้มาถึงนะครับมาถึงแม่ก็แนะนำตัวแล้วนะครับ <laughs> ว่าอัน เป็นลูกของแม่นะครับเอออันที่อัน เมื่อสิบหกปีที่แล้วที่อัน วิมาลาเทวีกำลังเกิดนะครับเพราะนั้นสนม <laughs> เอาอันลูกหมามาเปลี่ยนครับเออแล้วก็เอากำมันน้อยเนี่ย เอากำเอาเอาเอา ว่ากำมันน้อยจ้งลงป่องนะครับพระอินทราพระกหับไปเลี้ยงได้สิบหกปีแล้วก็ปีกมาเนี่ยนะครับ <laughs> มาเออ ก็บอกว่า ก็อู้กันไปเอออัน นางวิอันวิมาลาป้นก็ เพิ่นก็บ่เชื่อนะครับเอออันเจ้านี่งามอย่างอินตาอย่างนั้นอย่างนี้โอ้บ่ใช่ลูกข้านี่เป็นลูกสุนัข <laughs> เพิ่นถึงบ่เชื่อติ๊กเออเห็นไหมเออแล้วเอาเนี่ยแหละ <laughs> อันกำมันน้อย กำมันน้อยก็ <laughs> ยกมือไหว้แล้วครับเออ ขออันสาบานนะขออย่างนั้นแล้วก็ว่าเอ้ยไปตะวากรรมแล้วนะครับเห็นไหม อ่ามันจะมาถึงตอนนี้ละมันเพิ่นจะอู้อย่างไรนะครับเห็นไหมจะอื้ออย่างไรนะครับเห็นไหม ครับเฮาไปกอยลักษณะ อ่าอ่าวันนี้เฮาไปกอยลักษณะของการเขียนหงหินก่อนนะครับในโบราณนะพวกเขียนกันจะได้นะครับเห็นไหมเห็นไหม อ่าข้าวหงหินนั่นแหละเออ เปิ้นเขียนอันลักษณะของอันหลักการของเปิ้นนะหลักการเขียนของเปิ้นนะเปิ้นบอกว่าเจ็ดตัวติ้วสามตัวเหลียงบาดหลังบาดหน้าเห็นไหมอ่า เปิ้น เปิ้นมีหลักการคืออันวรรคที่หนึ่งกับวรรคที่สามขอเน้นเป็นอันสามกำไม่ก้อนเอออย่างเงี้ยเนี่ยมาดูตัวนี้นะ ตกอาบย้อยนะสามกำเห็นไหม เข้าสู่มุขขาสี่กำเห็นไหมอ่าวรรคที่หนึ่งไม่สองรวมก็เป็นเจ็ดกำเห็นไหมเจ็ดกำเขียนไปก่อน <laughs> อาตมาเอออันนี้มันอาตมาเออสามกำอ่าอาตมาอ่าเห็นไหมสามกำเหลวเหลวมาหาขานี่เห็นไหมเป็นยังไงอันนี้คือเจ็ดตัวเตียวสามตัวเหลวบ้านหลังมันน่ะคือกุบาทมาลักเขียนหลักการอย่างนี้เห็นไหมยกเว้นถ้ามัน อธิบายความบ่ชัดปก็อนุโลมให้เป็นสี่ได้อย่างเช่นอันนี้เนี่ยฮือเป็นพิญาน <laughs> นะถ้ามันสามกำมันบ่ได้ก็ฮือเป็นพิญานนะความจริงพิญานนี่มันเป็นกำเดียวกันเนาะ <laughs> ก็ก็อันเนี้ยเป็นสี่ก็แล้วนะจริงบังคับน้ำแม่แม่นี่มา แต่เน้นเป็นสามก้อนนะครับมันไม่ใช่มาเดียวนี้เขาเอาหยอกสี่หมดนะครับมันว่าสี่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 หมดละบอกว่าเอาไว้มันเป็นอะไร อ่าก็ <laughs> แล้วแต่ไผ่มันนะครับเออถ้าจะอนุรักษ์ค่าวโบราณไม่ก็ เจ็ดตัวเตียวสามตัวเหลียวบ้านหลังมันหน้ากระทั่งก็เขียนกันอย่างนี้นะครับแบบค่าวหงส์หินนะครับเห็นไหม ไอ้ค่าวหงส์หินนะพอเขียนไปเจ็บไปเจ็บไปเจ็บสมัยก่อนนะเออผมไม่ได้แบ่งวรรคแบ่งตอนแบ่งบาทแบ่งอย่างสักอย่างบทนี่สักอ่ะอันนั้นเขาก็ แปลมาแล้วนะครับเนี่ยแปลออกมาอันนี้มันเป็น ภาษาปริวรรตแบบที่สามนะครับมาล้านนาปริวรรตนะครับมาโดยยืมเอาภาษาไทยมาเขียนนะครับเห็นไหมเออไม่ใช่เอามาทั้งดุนนะครับ <laughs> ก็ยืมมามาเป็นปริวรรตนะครับ <laughs> อ่าโดยอย่างเช่นตัวนี้เห็นไหมป้นมันมีเสียงเนี่ยเจ้าเสียงโทพิเศษไหม ผมเองก็ใส่จุดไว้อีนะครับเห็นไหมเจ้าเห็นไหมเนี่ยนะโอเคนะเห็นไหม อ่า อัน เอามาโอเลยนะครับบาทที่หนึ่งบาทที่สองบาทที่สามเห็นไหม ค่าวมันจะมีอยู่สามบาทนะครับ สามบาทต่ออันนะครับ อ่า เลยไปก็เป็นบทใหม่แล้วครับบทอันนี้หนึ่งบทนะครับสามบาทเนี่ยหนึ่งบทเห็นไหมอันบาทที่หนึ่งเห็นไหม วรรคที่หนึ่งเนี่ยลงด้วยกัง <laughs> เสียงจัตวาเห็นไหมก็จะมีเสียงจัตวากับสามัญนะครับเห็นไหมอย่างเช่นอันนี้นี่วรรคอันเหมือนกันนะครับวรรคที่หนึ่งของบาทที่หนึ่งกับบาทที่สามเนี่ย ญานนะสาสามัญเห็นไหม อ่าโอเคนะครับเปิ้นจะขึ้นลงด้วยสองเสียงนะครับสามัญหรือจัตวานะครับไอ้เนี้ยไอ้วรรคนี้นะครับสองวรรคไอ้วรรคเนี้ยวรรคหนึ่งวรรคที่หนึ่งของบาทที่หนึ่งบาทที่สามเนี่ยโอเคนะครับอืม อ่า วรรคที่สองไอ้วรรคที่สองนี่ <laughs> เสียงตีครับเห็นไหมอันนี้ตียาวครับเห็นไหมตียาวนี่ย้อย <laughs> ย้อยเสียงเห็นไหมอ่าลักษณะของตีนะครับตียาวมันมีตีสั้นเลยนะครับแหมตีสั้นก็คืออย่างตะ <laughs> ตะนะเห็นไหม ตะนิดนัก มัก กะมะอย่างมันนี่นะอ่าเนี่ยมันเป็นเสียงตีสั้นนะครับเห็นไหมตีมันจะให้เอา ตีสั้นแบบภาษาไทยนะครับ <laughs> แบบไตยวนเจียงใหม่นะครับเห็นไหมอ่าแบบภาษาไทยมันบอกว่าเป็นตีสั้นนะครับเห็นไหมมันใช่ว่าเอา เสียงตีแบบสำเนียงของไตลื้อมาใส่นะครับ <laughs> เห็นไหมอย่างเช่นคำว่ามดเนี่ย <laughs> มดนี่มันมดเสียงมดซอย <laughs> เนี่ยเจียงใหม่เพิ่นมดมันเสียงจัตวาครับเห็นไหมเออแต่ปนั้น ไตลื้อเพิ่นมดเสียงมดซอย <laughs> มดเสียงมดซอย มันหมดนะครับเห็นไหมอ่าเราเอามาใส่ไม่ตีเอาหมดเนี่ยมาใส่ไม่ตีเรามาใส่ตัวนี้มาใจแล้วครับเห็นไหมอ่าเห็นไหมมันก็มาหมดเนี่ยก็หมดสุดเนี่ย สุดเนี่ยมันสุดเจ้นสุดป่ายมันเนี่ยมันเป็นเสียงจัตวาของเจ้าไตยวนเชียงใหม่นะครับ เอามาเอาใส่ไม่ตีมาใส่เป็นสุดแล้วเอามาใส่ตัวนี้มันใจนะครับฉันลักษณ์เปิ้นเป็น เสียงตีแบบไทยนะครับแบบไตยวนนะครับไม่ใช่เอาตีแบบอันไตลื้อมาใส่นะครับท่านโปรดเข้าใจไปด้วยนะครับ ไอ้วรรคที่สามนี่ลงด้วยเต้าเห็นไหมเต้า เต้า เห็นไหมเสียงโทพิเศษโทเมืองวัดพระสิงห์เชียงใหม่เป็นห้องว่าตีเพี้ยน ก็จะห้องอย่างไรก็แล้วแต่นะครับมันก็คือเต้า ข้า เห็นไหมเข้าเจ้า เห็นไหมมันเป็นอย่างนั้น อันนี้คือเสียง อ่า เสียงโทเมืองเชียงใหม่นะครับอ่าหรือโทพิเศษใช่ไหม อันเสียงนี้มันมีในภาษาไทยนะครับก็เลยใส่จุดไว้นะครับเห็นไหมเสียงนี้มันมีในภาษาไทยนะครับก็เลยใส่จุดไว้บ่มีอัน ในอัน ไตลื้อและไตยองนะครับเห็นไหมไตลื้อกับไตยอง เปิ้นจะออกเป็น เต้าเต้าเนี่ยไปออกเป็นเสียงเอกนะครับเห็นไหม เห็นไหมเปิ้นจะออกลดลงมานะไอ้ไอ้นี้เนี่ยเปิ้นออกเสียงตีเนี่ยเปิ้นออกเป็นเสียงโทนะครับ แม่นี่ แม่นี่ แม่นี่อันแม่นี่เปิ้นออกเสียงเป็นแม่นะครับเป็นสามัญเนี่ยแม่นี่ แม่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย อันออกออกนี่เป็นออกนะครับออกเตา ออกเตา มันเป็นอย่างนี้แล้วมัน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 สำเนียงไตลือกับอันไตยองมันเป็นอย่างนี้แล้วก็เฮ้อจะเอามาจะมาปนกับอันสำเนียงอันไตยอนนี่ไม่ได้นะครับอย่าเอามาปนนะอันนี้คือฉันทลักษณ์ของอัน ข้าวของแบบ ไตยวนเชียงใหม่นะครับเออโอเคนะครับมาเต้า เสียงโทพิเศษได้ไหมอ่าเต้าข้า เจ้าเห็นไหมเนี่ยเข้าเห็นไหมเนี่ยเนี่ยอันนี้คือเสียง อ่าโทพิเศษโทเมืองนะครับวรรคที่สี่ลงด้วยนานาเสียง เสียงสามัญเสียงสามัญไหมทานา โอเคนะครับ เห็นไหมเห็นหรือยัง ไอ้แค่วรรคเดียวบาทเดียวเนี่ยบาทที่หนึ่งเนี่ย วรรคที่หนึ่งลงด้วยเสียงสามัญหรือจัตวาวรรคที่สองลงด้วยเสียงตี ตีสั้นหรือตียาวก็ได้นะครับตีสั้นแบบไตยวนเชียงใหม่นะครับเห็นไหม อันเสียงแบบภาษาไทยนะครับที่เปิ้นกำหนดว่าเป็นเสียงตีนะเออ อัน วรรคที่สามในลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองนะครับแหมแบบไตยวนเชียงใหม่นะครับ อันวรรคที่สามเนี่ยลงด้วยนานะเสียงสามัญเห็นไหมเนี่ยเป็นยังไง อ่าต่อไปบาทที่สองบาทที่สองนี่คือบาทก้อมข้าวก้อมครับ <laughs> บาทก้อมข้าวก้อม ท่านลองนึกถึงเลยนะครับไอ้ข้าวก้อมบาทก้อมเนี่ยสาวรับเจ้าที่เข้ามากองเบ้าเจ้ากองกิจิกะต้มกิจิกะน้อยเออเนี่ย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 อันนี้มันบาทนี้มันเป็นบาทก้อมครับบาทก้อมข้าวก้อมสาวรับเจ้าเสียงตีครับเห็นไหม ตกอาบย้อยย้อยเสียงตีไหมย้อยเสียงตียาวนะนี่เสียงตียาวเห็นไหมเนี่ย อ่าวรรคที่สองนี่ลงด้วยขาเสียงจัตวา <laughs> จัตวาใช่ไหม ไอ้ขาเนี่ยขาเนี่ยเสียงจัตวานะเห็นไหม ถ้าเป็นไตลือไตยองบนขา ขา ขา มันมันขาแล้วมันม้วนกันไปปุ๊บใกล้เสียงตีมันนะขา ขา อาตมะมานะวรรคที่สามนี่มานะครับมาด้วยเสียงสามัญนะครับ <laughs> เสียงสามัญต้องลงด้วยเสียงสามัญนะครับเห็นไหม วรรคที่สี่ของบาทก้อมเนี่ยลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองนะครับเห็นไหมข้าเต้าเจ้าเข้าเมาเจ้าเห็นไหมอ่ามันเป็นน่าเห็นไหมมันเป็นยังไงอันนี้คือเสียงโทพิเศษ โทเมืองนะครับเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมวรรคที่มันมาเหมือนกันนะครับบาบาทที่หนึ่งกับบาทที่สองเห็นไหมอ่า แต่ละวรรคเลยวรรคเปิ้นจะกำหนดอันเสียง <laughs> มาเรียบร้อยแล้วเห็นไหมอันบาทที่สามแล้วบาทที่สามเนี่ยไหม วรรคที่หนึ่งเนี่ยลงด้วยเสียงสามัญหรือจัตวาก็ได้เหมือนกับวรรคที่หนึ่งของบาทที่หนึ่งเนี่ย <laughs> โอเคนะครับยานนะ วรรคที่สองนี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองนะครับนะ เห็นไหมน่าเห็นไหมวรรคที่สามลงด้วยดาเสียงสามัญเห็นไหมเห็นไหมวรรคที่สี่เนี่ยลงด้วยนี้อันนี้เสียงตีนะตียาวก็ได้ตีสั้นก็ได้ใช่ไหมนะอันนี้เป็นตียาวใช่ไหมเป็นใช่ไหมอ่า คือข้าวเปิ้นเปิ้นเปิ้นกำหนดมาอย่างอี้ครับอ่าข้าวหงส์หินโบราณเปิ้นเกิดมาตั้งสามร้อยสี่ร้อยปีแล้วนะครับเห็นไหม มันเป็นข้าวธรรมนะครับ <laughs> แค่ธรรมที่เปิ้นเล่ากันในวัดในวานะเพราะว่าอันกับมันน้อยนี่เป็นเปิ้นถือว่าเป็นโพธิสัตว์มาเกิดนะครับเออเห็นไหมเปิ้นเล่ากันในวัดในวากว่ายังมาเป็นไอ้ข้าวเจ้าบ้านเลยกับ <laughs> มาเป้นะรุ่นประมาณสองร้อยห้าสิบปีที่ผ่านมานะเออเจ้าหลวงลำปางเปิ้นฮือพญาโลมาวิสัยชำระนะครับ <laughs> โดยเอามาคัดลอก อ่าคัดลอกจากอันใบลานนะเออเอาเอามาลงในปับสามาเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยไหม เออยังบ่พอใจแล้วก็เอาอัน เออพญาพรหมอันนั้นชำระมันก็เออมันเออเอามันเข้าท่าเออก็เลยออกมาเป็นฉบับนี้ละอันเนี้ยอันโลฉบับนี้ได้จากคุณณัฐนนท์ อ่า เปิ้น เปิ้นอันได้มาจากอันอ่าพี่น้องเปิ้นปู้นะครับเกาะคาลำปางเปิ้นเอออันนี้ถ้าจะเป็นอันฉบับที่อัน <laughs> พญาพรหมมันชำระแล้วครับเห็นไหมพญาพรหมมันก็เฮียนจาก <laughs> ทำไอ้ข้าวนี่ตัวนะไงมาก็เลยไปเขียนเป็นข้าวเปิ้นเห็นไหมเออก็ดังไปเลยไหม ต่อไปมันเป็นบาทบาทเป็นบทบทที่สองเลยไหมมันก็ขึ้นเป็นบาทที่หนึ่งเลยไหมบาทที่หนึ่งเห็นไหม อินนะเสียงสมันไหมอ่าสมันไหม วรรคที่สองจี้เสียงตีมาตียาวตียาวไหมเห็นไหม อัน พี่วันว่าไว้ ไว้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  อ่ามาเสียงโทพิเศษตัวเมืองนะก็ไว้ลงด้วยวานเสียงสมันเออเนี่ยโอเคนะครับ เนี่ย วันอ่า ฉันทลักษณ์มันก็เป็นอย่างอี้นะแม่แม่ ในหนึ่งบทนะมันมีอยู่สามบาทสามบาทนะเห็นไหม มันจะต้องมันลงตามตัวแดงๆที่ผมหมายไว้เนี่ยเออ เสียงมันจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับไม่ใช่ว่าเอาเสียงอื่นมาใส่นะครับ <laughs> มันเป็นอย่างนี้ อ่า อัน วันนี้ก็จะอธิบายเรื่อง อัน การสัมผัสแต่ละวรรคแต่ละวรรคนะครับเออ เขามักจะเอาสระมาอันสัมผัสกันจน <laughs> บอกเขารู้เรื่องนะข้าวไปเดียวเนี่ยนะว่าเปิ้นมันต้องมันต้องนะครับมาข้าวโบราณไหนมาอ่า อ่าผมจะว่าไปเป็นจุดเป็นจุดนะครับเห็นไหมอย่างเช่นอย่างเช่นวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองนี่ก่อนนะอ่าวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองเนี่ย อ่าและต่อไปก็จะว่าตั้งหลังด้วยอ่าวันนี้จะว่าตั้งหลังด้วยนะครับเห็นไหมอ่าโอเคนะครับ กังแม่กังใช่ไหม <laughs> อันแล้วเป็นประเดี๋ยวเนี่ย ขออุทกัง อ่าตังนมแม่นี้ตังนะครับตังนม <laughs> นังนมอย่างบัวเอาสระอังสระอังมาใส่นะ มันต้องนะครับ <laughs> มันต้องป้นกัง อุทกังน้ำนมอ่ะอุทกังกับอันเหมือนกับบีบน้ำนมเค้นน้ำนมออกมาน่ะน้ำนมเห็นไหมเห็นไหมเออเปียเห็นไหมเอออันนี้คืออุทกังน้ำนมเห็นไหมมันต้องเอาสระอังสระอังมาใส่แถวนี้เห็นไหม อ่าเห็นไหมอันเอ่ออันนี้ลอยมาอันเนี้ยย้อย <laughs> ย้อยไม่ใช่ว่าตกอาบย้อย ซอยใส่มุกขา <laughs> บ่ต้องนะครับไม่ใช่ย้อยเข้าสู้เนี่ยมัน อากาศมันหัวย้อยแล้วก็เข้าสู้ไอ้บกขาเลยไหมนะเป็นยังไง <laughs> ฮะ อันนี้ย้อยเข้าสู้มันจะจะเอาสละออยสละออยมาใส่ไหมเนี่ย เออพี่ญาณเจ้าไว้แว่นนะ <laughs> มันต้องเอาอัน เออเป็นพี่ญาณ มาปั่น มาปั่นแว่นหน้า <laughs> บ่ต้องเอาสละอานสละอานมาใส่แล้วเจ้าไว้แว่นหน้ามันนะ เจ้าองค์อินได้ยินเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยได้ยินได้ยินอันนี้อันนี้ถือว่าฟุกสัมผัสนะครับ <laughs> เปิ้นโอ้ไปตามนั้นไปแล้วมันฟุกสัมผัสกันไปเองเนอะแม่แม่พระอินได้ยินกล่าวจี <laughs> อันนี้ถือว่าฟุกสัมผัสนะมันก็ดีไปนะครับฟุกสัมผัสนะเออก็ดีไปนะอันนี้เราจริงบังคับน้ำอ่า ฮือออกอ่าฮือออก <laughs> น้ำไม่ใช่ว่า จริงบังคับน้ำอ่า มา อำอำมัดดำดำดื่มดำสถาน <laughs> มันต้องเอาสระอำสระอำมาใส่แล้วก็น้ำฮือออกสถานเนี่ยเนี่ย อันนี้คือวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองนะเห็นไหม เอาเอาเอามาดูวรรคที่สองกับวรรคที่สามแล้วครับเห็นไหม วรรคที่สองที่สามของบาทที่หนึ่งเนี่ยมันนี่ <laughs> เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องสมัยนี้จะต้องเอานมแม่นี่ ไหลก้อนกี้ ทานาสละอีเอาสละอีสละอีมาใส่นะมันใช่ใช่ ปวดโอ้โหเรื่องเลยไอ้ไหลออกเต้าเห็นไหมไหลออกเต้าเอาเนื้อเรื่องเลยมันเหลวเอาเหลวมานี้เนี่ยเอาเนื้อเนื้อเรื่องเลยแต่ต้องเป็นเสียงโทพิเศษโทเมือง <laughs> ไหมเนี่ยมันเป็นไอ้ไหมอ่า เอาวรรคที่สองละ วรรคที่สอง สู่มุขขาอาตมาอ่าอันนี้อันนี้มันมันจะต้องเอาสระมาสัมผัสครับใช่ไหม สระอาสระอาเนี่ยสามัญกับจัตวาเนี่ยมันจะต้อง เหลียวมาหากันแบบสระ แต่ถ้าสมมุติว่า <laughs> มันจำเป็นนักเออมัน หามาได้นักเปิ้นก็เอาเป็นหัวเฮยงก็ได้เอามามาไว้ข้างหน้าเนี่ยเห็นไหม อย่างเช่นคำว่าหาไอ้หน่อจะเอาหาอย่าสัมผัสมัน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 ลงนี่มันได้ อ่ามันเป็นเสียงอันจัตวาพวกเขาหาเนี่ยมาสู่บุกขา หา อาตมาอาต อืม เป็นคำอื่นเลยนะมันต้องเอาสระอาละมาหา ตัว ตัวโตตัว ตัว ตัวดี หาตัวดีมียังตัวข้าอย่างก็ว่านะมันเป็นอันหัวเฮยงนะครับอันนี้ผมแต่งเล่นๆได้เนอะ ขามาใช่ไหมเนี่ยมาใช่ไหม อันนี้สัมผัสได้ไหมอ่า แล้วก็ บาทที่สามบาทที่สามแว่นหน้าใช่ไหมนะจอมมาดาอันนี้ ก็มันสัมผัสได้ก็ดีนะครับเห็นไหมแต่เปิ้ลก็ไปเจเน้นนะสัมผัสแบบนี้แบบแบบนี้กับเต้าเนี่ยไหม อ่าอันหน้าเนี่ยมันต้องเอาสระอามาสัมผัสก็ได้ไหมสัมผัสก็ดี <laughs> บ่สัมผัสก็บ่เป็นหยังเนี่ยเนี่ยสำหรับบาทที่สามเนี่ยนะวรรคที่สองก็วรรคที่สามเนี่ยเห็นไหม บ่สัมผัสสระกันก็ได้เอออันนี้เนี่ยมันเป็นยังไงไหม อ่าสำหรับไอ้ไอ้ไอ้บาทนี่หรอ อ่าวรรคที่สามกับวรรคที่สี่ของบาทที่หนึ่งเนี่ยไหมอ่าอันนี้ ความจริงแล้วร้อยปีที่แล้วเปิ้นถือเป็นวรรคเดียวกันนะครับ <laughs> เปิ้นอย่าเอาสระ สัมผัสกันนะครับไปไหมเนี่ยบางครั้งเนี่ยอันเปิ้นฮ้องว่าสำหรับภายในใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหม ไหลออกเต้าเนานานเออเนานานนี่ก็ได้นะเห็นไหมเอาเอาอ่ะเนานานเนานาเนานานเอออย่างนี้เห็นไหมอันนี้เพื่อจะสัมผัสภายในก็ลูกเล่นนะเพื่อนก็ถ้าจะเอาอย่างอีกก็ดีมันจะม่วนนะครับเห็นไหม สำหรับไอ้วรรคที่สามกับวรรคที่สี่ของบาทก้อมเนี่ยอันบัดจำเป็นจะต้องสัมผัสด้วยสระครับเห็นไหมถ้าสมมติว่ามันสัมผัสได้ก็ดีนะเห็นไหม มายังเห็นไหม อาตมายังตนแห้งข้า <laughs> มันต้องมันต้องสัมผัสก็ได้เห็นไหม ไอ อัน ว่าอ่าวรรคที่สามกับวรรคที่สี่ของบาทที่สามนี่หรอเออบาทที่สามที่สี่นี่ก็ ก็เหมือนกับไอ้บาทที่หนึ่งเนี่ยอ่าเปิ้นถือว่าเมื่อสมัยร้อยปีที่แล้วเปิ้นถือว่าเป็นอันในวรรคเดียวกันนะครับเห็นไหม อ่าเปิ้นวรรคเดียวกันเปิ้นก็เลย เอาสามารถอัน อ่าเอาเอาสระมา อันสัมผัสกันได้นะก็จอมมาดา มานี้อาว่านี้อย่างนี้ก็ได้นะครับว่านี้เอออย่างนั้นก็โอเคนะครับ เนี่ยอันนี้ก็คือการสัมผัสสระภายในวรรค <laughs> มันเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหมโอเคนะครับ ถ้าทำได้ก็ดีนะครับถ้าทำไม่ได้ก็บ่เป็นหยังโอเคนะครับ ก็เอาให้มันหูเรื่องกันแล้วกันเอออัน อันที่เปิ้น ข้าวที่เปิ้น <laughs> เน้นให้มันม่วนก็คือภายในวรรคนะครับภายในวรรคเห็นไหม อ่าภายในวรรคนี่เปิ้น เปิ้นเน้นนะครับเอกทรงนี่เอกทรงเลยไหม ไออักษรกู้นะครับอ่าสระกู้นะครับเห็นไหมอ่าแล้วก็กำซ้ำม่วนนะครับเห็นไหมโอเคนะครับ อยู่สามสี่อย่างนะครับเห็นไหมอ่าก็ลูกเล่นของเปิ้นเห็นไหมอย่างเช่นคำว่า แม่ นี้อ่าแม่นี้เห็นไหมแม่อันเป็นไม้เอกเสียงโทนะครับเห็นไหม อ่าเอกทรงนี่มันมีอยู่สี่เสียงนะครับอ่าไม้เอกอ่ะไม้เอกเสียงเอกไม้เอกเสียงโทนะครับคือเสียงเอกแล้วก็เสียงโทนะเห็นไหมเป็นไหมก็ถือว่า เอาดีเป็นเอกทรงนะครับแม่อัน แถมปอไอ้นอนอน้ำนมเห็นไหมอันนี้นอนอเห็นไหมอักษรโก้เห็นไหม อันนี้ออกเต้า ออกออกนี่เสียงเอกนะครับเห็นไหมเสียงเอกอ่า อ่าเห็นไหมบ่มีไม้มีอย่างแต่มันออกเป็นเสียงออกเป็นเสียงเอกเห็นไหมอ่าเห็นไหม เอกทรง อันนี้เราฐานะอันนี้สระอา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 เห็นไหมฐานะเนี่ยเนี่ยเอกทรงอ่าอักษรกู้สระกู้เนี่ยเขียนไว้นักๆนะครับเห็นไหม <laughs> แล้วมันจะม่วนไปเองนะครับเนี่ย อาบย้อยอาบย้อย อาบแล้วก็ย้อยไหมมันเสียง ทรงเสียงตีไหมอาบเสียงเอกทรงเสียงตีนะ แห่งข้า <laughs> ไม่เอกเสียงเอกด้วยไหมไม่เอกเสียงเอกไหม อ่า อ่า แว่นหน้าแว่นหน้าใช่ไหมอ่าไม้เอกเสียงเอกนะครับแว่นแว่เออแว่นแว่นไม้เอกเสียงโทนะครับแว่นหน้าโดดดีโดดดี จอมมาดาอ่าสระอาก็สระอานะครับสระอาสระอาจ้วยจี้จ้วยเนี่ยเป็น อ่าถ้าเป็นนั้น อ่า ถ้าเป็นภาษาล้านนาบนเอาตัวจะเขียนนะไม่เยาะนะครับคือจ้วยนะครับจ้วยจี้นะครับเสียงโทนะครับไม่เอกเสียงโทนะครับเห็นไหมอ่า จ้วยจี้เห็นไหมอ่า กาวจี้ <laughs> กาวจี้ไม่เอกเสียงเอกนะครับเห็นไหม พี่ว่านไว้พี่วานไว้ อ่าพี่วานไว้ อ่าพี่วานไว้ วอนวานอ่าวานไม่เอกเสียงเอกอ่ะวอนวานอ่ะ วอนวาน วอวอ <laughs> วอนวาน <laughs> โอเคได้ไหม อ่าเอาเอาแค่นี้ก่อนเนาะอ่าเพราะว่ามันเนี่ยมันลักษณะมันก็เหมือนกันหมดนะใช่ไหม มันก็มันก็เป็นอย่างนี้นะก็พูดหมดอ่ะคือเอกทรง <laughs> อักษรกู้ สระกู้นะแล้วกำซ้ำม้วนเออถ้าซ้ำม้วนก็อย่างเช่นมันบ่มีนี่เนาะใช่ไหม อ่ามันบ่มีในนี่ก็อย่างเช่นบ่ไปบ่มา <laughs> อัน อย่างก็ว่าไปนะก็เห็นไหมอ่า คือมันซ้ำม้วนซ้ำม้วนเออซ้ำซ้ำม้วนให้มันเป็นยังไงอ่าครับ ครับมาถึงตอนนี้แล้วก็โอเคนะครับเห็นไหมอ่า มันเป็นตอนที่อัน <laughs> กุมารน้อยเพิ่นจะอันเออ เพิ่นจะอันอันสาบานนะครับ <laughs> ใกล้ๆก็ถือว่าสาบานแล้วก็ขออย่างนั้นนี่แล้วก็เห็นไหม อ่ะขออุทกังอุตกังอ่าขออุตกังน้ำนมแม่นี้ ไหลออกเต้า ฐานาเห็นไหมเออเพิ่นมาเชื่อกะมาเชื่อกันยกมือไหว้แต่ว่าแล้วนะก็เห็นไหมเออเห็นไหม ขออ่าสาบานละขออุตกังเนอะเออถ้าไปเชื่อแล้วขออุตกัง น้ำนมแม่นี้ไหลออกเต้าฐานา ตก อาบย้อย เข้าสู่มุขขา อาตมา ยังตนแห่งข้า คือเป็น พิญานเจ้าไว้แว่น นา จอมมาดาช่วยจี พระขุนอินได้ยินกล่าวจี พี่วานไว้ วอนวาน จึงบังคับน้ำ คือออกสถาน จอมนงคาน นมนางสองเต้า ฮืออุตตะกัง หลังไหลปุ้ง เข้า พระองค์เฮาลูกหัก ตีนั้นน้ำนมก็สมไฟมัก ไหล ออกเต้า นมนาง ปุ้งเข้าสู่ตอง ตามอธิษฐาน จอมนงคานหันจริงดังอัน ครับ วิมาลาปนหันนะเออ มันเป็นอย่างไรมันไหลออกจากเต้าลวดสับสนนะครับ ตั้งตนบ่มั่นเออหันสำคัญแน่ครับ เอาละชักงงแล้วนะครับงงแล้วน้ำนมมันไหลออกมาอย่างใดนะโอ้ตายห่าแล้วกูเอ๊ะ เออถ้าจะเป็นลูกกูแต่ก็มันเป็นอย่างนี้นะเออตอนหน้าก็ว่ากำกำนะครับเห็นไหมอันนี้นี่คือข้าว อัน คือค่าวหงส์หินมันเป็นอย่างนี้เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้แล้วก็เห็นไหม อัน อ่าพวกก็เป็นลูกแต้ๆนะพระอินตาก็เอาเก็บไปเลี้ยงเนาะ พระนางอันอันสนมบนหย่อนลงป่องลงจ่อง เนี่ยแหละเออเอาเอาหมาน้อยมาเปลี่ยนนะวิมาลาพวกก็นึกถึง ลูกพวกก็คือหมาน้อยนั่นแหละเอออิลูแต่ลำนั่นนะครับเออ ครับวันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับวันพุธจะต่อ อันต่อแถมบทตอนหน้านะครับค่ะโอเคนะครับ